คุณผู้ชมฮะวันนี้ประเด็นที่เชื่อว่าทุกคนคงอยากจะรู้นอกจากเรื่องของการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาหนึ่งประเด็นเลยที่มันเกิดขึ้นช่วงค่ำๆหลังจบลุยชนข่าวเมื่อวานนี้
ค่ะ
เจ็ดนักการเมืองใช่ไหม
อืม
ที่บอกเจ็ดนักการเมืองไทยไปเกี่ยวข้องอะไรกับขบวนการสแกมเมอร์หรือไม่
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องบอกแบบนี้คือเมื่อวานมันมีกระแสข่าวออกมาแล้ววันนี้น่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วกระแสข่าวเมื่อวานบอกว่านายกรัฐมนตรีก็คือผู้นำของเกาหลีใต้
ค่ะ
ได้มีการออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ซึ่งมีการระบุว่าเป็นรายงานจากแหล่งข่าวระดับสูงที่เกาหลีใต้
อืม
บอกว่าเตรียมจะเปิดเรื่องของรายชื่อนักการเมืองไทยเจ็ดรายชื่อไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องของขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชา
ค่ะ อืม
แต่ต้องบอกแบบนี้ล่าสุดเกาหลีใต้เขาออกมายืนยันแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการออกมาพูดเรื่องนี้เลยแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีผู้นำของเขาเดี๋ยวเปิดภาพตอนที่รัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของเกาหลีใต้ไปลงพื้นที่ที่กัมพูชาหน่อยก็ได้แล้วเข้าไปดูในเรื่องของการจัดการสแกมเมอร์ภายในเขมรซึ่งเขาบอกเขายอมไม่ได้เนื่องจากว่ามีพลเมืองของเขามีนักศึกษาของเขาเสียชีวิตถูกทรมานแล้วก็เอาไปทารุณ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จนกระทั่งก็บอกว่าตายแบบลักษณะคือแบบไม่ได้รับการช่วยเหลือ
อืม
แล้วรัฐมนตรีเขาลงเองรวมไปถึงฝ่ายเรื่องของความมั่นคงใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณกิมคิมจีนา แล้วเขาก็เอาตำรวจของเขาเองเนี่ยไปจัดการด้วย
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมแต่ทำไมเราต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้เนื่องจากว่าถึงแม้ว่าเกาหลีใต้โดยวันนี้ล่าสุดก็คือสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยถูกไหม
ค่ะ
ได้มีการแถลงเรื่องนี้บอกว่ากรณีเจ็ดนักการเมืองไทยเอี่ยวสแกมเมอร์เป็นเรื่องไม่จริงรายละเอียดโดยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่าขอชี้แจงให้ทราบว่าบทความของสำนักข่าวแห่งหนึ่งลงวันที่สิบเก้าตุลาคมรายงานว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้เปิดเผยถึงนักการเมืองไทยเตรียมเรื่องของการจะเปิดรายชื่อนักการเมืองไทยเจ็ดคนที่พัวพันและมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชานั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งถ้าเกิดเราได้รับการยืนยันแบบนี้ เราก็ต้องเชื่อถูกไหม
ใช่ค่ะ
ว่าเขาไม่มีจริงๆแต่ไม่มีที่ว่านั่นหมายถึงว่า
อืม
เกาหลีใต้ไม่ได้เปิดแต่คำถามคือแล้วจริงๆอ่ะนักการเมืองไทยอ่ะมีเอี่ยวด้วยไหม
อืม
คือวันนี้มันมีกระแสออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าสถานทูตของเกาหลีใต้เองเขาจะออกมาปฏิเสธว่าไอ้ข่าวที่ออกมาว่าเขาจะเตรียมเปิดรายชื่อเนี่ยอันนี้ไม่จริงแต่เขาไม่ได้บอกนะว่านักการเมืองไทยไม่เกี่ยว
ค่ะ อืม
แล้วจริงๆหลายคนก็บอกเรื่องนี้เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือคุณรังสิมันต์โรม
ใช่ค่ะ
เคยพูดกรณีนี้เอาไว้บอกว่าอยากให้จัดการเรื่องขบวนการเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ในกัมพูชาและมีผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นนักการเมืองอยู่ในเมืองไทยเกี่ยวข้องคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ผมขออนุญาตเปิด
ค่ะ
คุณอนุทินก่อน คุณอนุทินเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเดินทางไปที่โรงแรมเซ็นทาราแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ด้วยเปิดภาพควบคู่กับขบวนการสแกมเมอร์ต่างๆที่เกาหลีเขาลงพื้นที่ไปดูหน่อยสิวันนี้เองเนี่ยตัวคุณอนุทินให้สัมภาษณ์กรณีเรื่องของการเปิดเผยรายชื่อเจ็ดคนไทยที่เป็นนักการเมืองตอนเช้าก่อนนะ
ค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าเอาตรงๆผมเนี่ยได้ยินเรื่องนี้มาจากข่าวมาจากเพจแต่ยังไม่ได้ยินจากระดับผู้นำนะแล้วเท่าที่คุยกับท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ซึ่งตอนนั้นจำได้ไหมมันมีบอกว่าคุณอนุทินต่อสายคุยด้วย
อืม ค่ะ ที่ลาวค่ะ
ที่ลาวตอนไปประชุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าทางเกาหลีใต้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ว่ามีนักการเมืองไทยไปเกี่ยวข้องแต่อย่างไรก็ตามคุณอนุทินบอกว่าผมได้มีการสั่งให้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงทางกระทรวงเองทีมงานต่างๆจัดทีมในการตรวจสอบถ้าหากผิดมีหลักฐานผมไม่ช่วยแน่
อืม อืม
ดำเนินคดีอยู่แล้วไม่มีข้อยกเว้นเรียกว่าฟันไม่เลี้ยงถูกไหม
ค่ะ
ฟังตอนช่วงเช้าก่อน
นี่มันมาจากเพจใช่ไหมฮะครับผมก็ได้ให้ทาง กระทรวงต่างประเทศแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ สืบหาข้อเท็จจริงแต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรถ้า มันมีรายชื่อหรือมีอะไรมาเราก็ต้องดำเนินการ ในการที่จะ ตรวจสอบ นะครับแล้วก็ถ้ามีหลักฐานมีอะไรที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ย เราก็ต้องดำเนินคดีอยู่แล้วนะตรงนี้ไม่มีไม่มีข้อยกเว้นอยู่แล้วครับอย่าอย่ากังวลเลยครับนะครับ
ท่านนายกได้ต่อสายกับท่านนายกรัฐมนตรีของ
ท่านยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับผม ท่านไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ถึงบอกว่าต้องตรวจสอบไงเพราะว่าข่าวนี้มาจากเพจใช่ไหมครับ ในเมื่อข่าวนี้มาจากเพจเราก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่ง หารือกับทางท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้เมื่อวานซืนนี้เองอ่ะแล้วก็ท่านไม่ได้ไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆผมก็จะมีโอกาสพบกับท่าน ที่ประชุมเอเปกอีกสองอาทิตย์นะครับ ถ้ามันมีเรื่องนี้เราก็ต้องต้อง แต่สิ่งที่มัน จะต้องเกิดขึ้นก็คือถ้าถ้ามีการเปิดเผยชื่อแล้วก็ เราก็ต้องทำการตรวจสอบอยู่แล้วนะถ้าตรวจสอบถ้าเจอหลักฐานว่าเขาทำผิดเราก็ดำเนินคดีมันก็ตรงไปตรงมาครับ
หรือเป็นไปได้ไหมคะว่าให้ทาง
พอเอาเอาเอาคำถามอื่นสั่งแล้วครับสั่งแล้วเอาเอา สั่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไลน์ให้ดูว่าสั่งมาแล้วให้ทางกตได้ทำการ ให้เอกสถานเอกอัครราชทูตไทย ที่เกาหลีเนี่ยได้ได้ติดตามข่าวเรื่องนี้นะ นี่มันมาจาก
นี่คุณผู้ชมฮะก็เข้าใจคุณอนุทินเป็นนายกแล้วก็ตอบบอกเออผมสั่งไปแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วตอนเช้าบอกยังไงก็ตรวจสอบถึงแม้ว่าข้อมูลมันมาจากทางเพจ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูตอนบ่ายคือพอตอนบ่ายเนี่ยวันนี้คุณอนุทินไปร่วมงานเกี่ยวกับฟุตบอล
ใช่ค่ะ
ก็มีนักการเมืองไปร่วมเยอะคุณอภิสิทธิ์ก็ไปเป็นภาพที่หลายๆคนบอกว่าเออก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกภาพหนึ่งคือคุณอนุทิน อยู่คู่กับคุณชูวิทย์
เนี่ย
ดูบรรยากาศในงานหน่อยได้ไหมตอนที่เขานั่งคู่กันอ่ะวันนี้บรรยากาศภายในงานบอลนะจริงๆอ่ะคนเนี่ยไปเพื่ออยากจะไปถามเรื่องนี้แหละและปรากฏว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ปรากฏตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณชูวิทย์ก็รู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็โพสต์ออกมาหลายๆเรื่อง พอติดต่อไปให้สัมภาษณ์เนี่ยแกก็จะบอกแกยังไม่สบายอยู่แต่วันนี้ก็ดูแข็งแรงนะแล้วดูเดี๋ยวมันมีช่วงบรรยากาศตอนนั่ง
อืม คือ
สื่อบอกเหมือนนั่งกันหนุงกันหนิงอ่ะ
ใช่ แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่พรรคส้มอ่ะโหวตให้ขับทางภูมิใจไทยอ่ะ
อ่า
คุณชูวิทย์โพสต์เรื่องนี้ด้วยซ้ำอ่ะ เรื่องพายเรือให้หนูนั่งอ่ะ
แต่วันนี้เป็นภาพที่คุณชูวิทย์นั่งติดหนูเลย
ค่ะ
ก็คือหนูอนุทินนายกรัฐมนตรีเอาตอนที่คุณชูวิทย์กับตัวของคุณอนุทินนี่
อืม
เห็นใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่ได้ยินว่าเขาคุยอะไรกันแต่เราเห็นสีหน้าคือตอนที่เขาดูบอลเนี่ย
ใช่
เหมือนคุยกันตลอด
ค่ะ
แล้วยิ้มตลอดดูหน้าคุณชูวิทย์ดิ
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใส ถูกไหมนี่เนี่ยขำ
ค่ะ
ดูฮะ แล้วหลังจากที่เดี๋ยวเปิดภาพนี้เอาไว้คู่กับตอนที่คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์หน่อย คุณผู้ชมเราไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับนักการเมืองว่าไปเกี่ยวข้องพัวพันอะไรหรือเปล่ากับเรื่องขบวนการเกี่ยวกับสแกมเมอร์ในเขมรคุณชูวิทย์ดันบอกว่าไอ้เรื่องเจ็ดนักการเมืองเกี่ยวข้องกับคอลเซ็นเตอร์เนี่ยกัมพูชาไม่ต้องถามผมนะให้ไปถาม ประชาชน
เขารู้กันหมดอยู่แล้ว คุณชูวิทย์บอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็เข้าใจตอนนี้เนี่ยคือคุณอนุทินเองก็ต้องทำหน้าที่ของท่านไป เป็นการทำหน้าที่ทางการเมือง และบางครั้งการเมืองไทยเนี่ยเป็นที่ชุบตัวของบรรดามาเฟีย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทางคุณชูวิทย์บอกว่าได้ให้ข้อมูลไปกับคุณรังสิมันต์โรม สสของพรรคประชาชน
อืม
แล้วก็ในฐานะที่เป็นประธานกมธ.ความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเห็นว่าได้เอาไปให้นำไปใช้รวมถึงอีกท่านหนึ่งก็คือคุณไอซ์รักชนกศรีนอกสสพรรคประชาชน
แล้วช่วงนี้คุณไอก็เปิดข้อมูลเยอะมากอะถูกไหม
ใช่ คุณชูวิทย์บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือเป็นคนที่กล้าแสดงออกก็เลยให้ข้อมูลนี้ไป
แล้วก็ คุณชูวิทย์บอกให้ข้อมูลไปแล้วแต่ไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นข้อมูลเจ็ดนักการเมืองไหมแต่บอกไม่ต้องมาถามผมเรื่องนี้ให้ไปถามประชาชนตอนแรกเราเอ๊ะไปถามประชาชนคือชาวบ้านหรือหมายถึงถามพรรคประชาชนและดันบอกให้ข้อมูลไปกับคุณรังสิมันต์โรมไปแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วคุณไอรัชนกก็เอาเรื่องนี้ไปใช้แล้วด้วย เอ๊ะยังไงแล้วตอนนั่งคุยกัน กระหนุงกระหนิงเลยนะกับคุณอนุทินคุณผู้ชมฮะแล้วทิ้งท้ายเอาไว้บอกผมได้แนะนำกับรัฐบาลโดยที่บอกคุยกับคุณอนุทินไปเนี่ยคุยหลายเรื่องแต่แนะนำเรื่องหนึ่งบอกขอให้ใช้โอกาสนี้จัดการเรื่องสแกมเมอร์ในคณะรัฐมนตรีเอ๊ะ
ค่ะ อืม อืม
หมายความว่าไงอะ
คือนักข่าวพยายามถามว่าพอจะเปิดเผยชื่อได้หรือเปล่าเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านคุณชูวิทย์บอกว่าอย่าให้พูดเลยเพราะเมื่อกี้ก็เพิ่งนั่งคุยกับนายกรัฐมนตรีไป
แต่ฝากเอาไว้ปราบสแกมเมอร์
ค่ะ
ปราบคอลเซ็นเตอร์ในคณะรัฐมนตรีถ้าจัดการได้คะแนนรอบหน้าภูมิใจไทยมาแน่
อืม
เอาสิฮะเอาฟังคุณชูวิทย์ดูฮะ
ท่านนายกอนุทินเนี่ย ท่านต้องดำรงอยู่ทางการเมือง อันนี้เข้าใจท่านได้อย่าง การดำรงอยู่ทางการเมืองก็ บางทีการเมืองไทยเป็นที่ชุบตัว เป็นที่ชุบตัวของบรรดามาเฟียทั้งหลาย เรื่องนี้ผมให้ข้อมูล โลมไปแล้วนะ นะ เออให้ข้อมูลโลมไปเยอะแล้ว โลมแกก็เอาไปใช้ผมคิดว่าโลมหรือว่าน้องไอซ์เนี่ยกล้าที่จะแสดงออกนะครับ โดยเฉพาะการพูดเรื่อง ความคลั่งชาติ การกระทำของคนบางคนที่บางครั้งใช้เครือข่ายอะนักการเมืองเขาไม่ได้ออกตัวเองใช้เครือข่ายไปทำงานนะอ่าซึ่งผมก็ว่า ได้บอกไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยโอกาสดีก็คือจากการเล่นสแกมเมอร์ไม่ว่าทั้งในคอรอมอ นะรัฐมนตรีทั้งหลายที่เรื่องเกี่ยวข้องอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าจัดการได้เนี่ยผมว่า นายกอนุทินนี่พรรคภูมิใจไทยนี่คะแนนมาเยอะ
แต่ล่าสุดเห็นทางการเกาหลีออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ให้ข่าวนี้ แต่ข้อมูลที่คุณชูวิทย์มีนี่คือยืนยันได้ไหมคะ
ตรงกันไหมคะ
คือ ผมผมสำหรับข้อมูลผมเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยจีนเทาแล้วเอางี้ดีกว่า นะ อ่าสมัยจีนเทาแล้วมีการข้องเกี่ยวนะครับมีข้อมูลมีร่องรอยมีชื่อเป็นกรรมการในบริษัท แต่ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับใครมีชื่อเรื่องแดงก็พยายามลบชื่อออก นะแต่อะไรที่มันมีแล้วมันก็มีต่อไปนะครับ
พอชี้เบาะแสได้ไหมคะว่านักการเมืองเนี่ยตอนนี้เป็นฝั่งรัฐบาลฝั่งฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห อย่าให้ผมพูดเลยครับนะครับอ่า อย่าให้ผมพูดเลยเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งนั่งกับนายก
หรือเกรงคะวันนี้มางานนี้มีนายกมาด้วย
อ่ะ ไม่เป็นจริงหรอกนายกกับผมรู้จักกันมานาน
เกรงไหมคะ
นะแล้วแกผมก็ให้กำลังใจแกนะครับเพราะเป็นโอกาสของแก แต่เรื่องนักการเมืองไทยหรือรัฐมนตรีไทยเนี่ยที่ ที่สีเทาๆเนี่ย ข้อมูลนี้ผมว่าให้ฝ่ายค้านอย่างโรม อย่างน้องไอซ์ดีกว่า นะครับ มันก็มีหน้าที่โดยตรง
นี่
อืม
ทิ้งเอาไว้แบบนี้
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่เลย
ค่ะ
กลับมาตรงนี้แนะนำให้ปราบสแกมเมอร์ในคอรอมอกันก่อนแล้วกันแล้วคุณจะคะแนนพุ่งคุณผู้ชมและช่วงท้ายเรามีโอกาสคุยกับคุณอนุทินอีกรอบนึงเอาประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเจ็ดนักการเมืองก่อนนะ
ค่ะ
อารมณ์เปลี่ยนเลยนะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมพอนักข่าวถามบอกว่าคือมาเจอพอตอนบ่ายเนี่ยเข้าใจว่าตอนนั้นสถานทูตของเกาหลีใต้เขามีการโพสต์แล้วว่า
ใช่ค่ะ
นายกเขาไม่ได้พูดนายกไม่ได้เตรียมจะเปิดเผยเรื่องข้อมูลอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับนักการเมือง พอนักข่าวไปเจอคุณอนุทินคุณอนุทินเลยบอกเฮ้ยมันก็เป็นข่าวไม่จริงแล้วสิอย่างนั้นไม่ต้องมาถามผมแล้วเลิกถามผมได้เลยถ้าเกิดจะถามถามเรื่องอื่นปรากฏนักข่าวก็เลยย้ำอีกว่าคือคนก็สงสัยว่าสุดท้ายแล้วมีนักการเมืองไปเกี่ยวข้องไหมนักการเมืองไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณอนุทินเลยบอกว่าก็ยืนยันถ้ามันมีเนี่ยผมก็ถ้าเกิดมีหลักฐานก็จัดการให้หมดแล้วแหละแล้วก็ยินดีด้วยถ้าเกิดว่าใครจะมาให้ข้อมูลต่างๆกรณีที่เกิดขึ้นคุณอนุทินเลยบอกว่างั้นเปลี่ยนเรื่องถามแล้วกันนักข่าวก็เลยไปถามเรื่องอื่นต่อบอกว่าเอาตรงๆเรื่องเกี่ยวกับที่คุณโรมเองเคยนำข้อมูลเรื่องของสแกมเมอร์ถ้าเกิดจะเอาเข้ามาให้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ยยินดีไหมคือนักข่าวก็พยายามจะถามมาแหละ ว่าอยากจะให้ตรวจสอบ
อืม
คุณอนุทินเลยบอกว่าผมก็ยินดีอยู่แล้วแต่มันต้องมีหลักฐานนะเพื่อจะเอาไปขยายผลต่อได้ถ้าพูดกันลอยๆไม่มีหลักฐานอันเนี้ยไม่ได้แต่ถ้าหากมีหลักฐานผมพร้อมจะจัดการฟังช่วงนี้ดูฮะ
ค่ะ
การเมืองไม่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 พอไม่ใช่ความจริงต้องไม่ถามต่อนะไม่เอา
ก็ คือแต่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่ก็อยากให้ปราบเรื่องนี้อย่างจริงจังท่านนายกจะจะเดินหน้าปราบนี้เลยไหมคะ
ถามไม่ได้ถามไม่ได้ ถามไม่ได้ถามไม่ได้มาถามไม่ได้ ถามไม่ได้ครับปราบจริงจังอยู่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็จับ วงเงินหลายหมื่นล้านนะไปถามท่านผบตรดูท่านผบตรรายงานมาเป็นชุดเลยตัวเลข ที่มันเป็นแบบ ตัวเลขให้มันแม่นยำเนี่ยเดี๋ยว ให้เดี๋ยวจะให้ทางท่านผบตรผบตรเป็นผู้แถลงนะครับมันมีมันมีตัว ตัวเลขที่มันชัดเจนเลยว่าวงเงินเท่าไหร่ จับไปกี่คนปรับไปกี่คนแต่อย่างกรณีเรื่องอย่างเงี้ยวันนี้มีเรื่องเกาหลีบอกจะทำแถลง นักการเมืองเจ็ดคนเขาก็สถานทูตเกาหลีเขาก็ออกมาแถลงแล้วนะครับแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อสองวันที่แล้วที่ประเทศลาวผมก็ได้โทรศัพท์ หารือกับทางท่านประธานาธิบดีลีของเกาหลีใต้อยู่ตั้งเกือบครึ่งชั่วโมง ท่านก็ไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะนั้นแสดงว่าเรื่องนี้มันมันยังมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนได้มั่นใจว่ารัฐบาลไม่มีละเว้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นใครก็ตามนะเพราะสแกมเมอร์ถือว่าเป็นศัตรูสำคัญของของประเทศแล้วก็ของโลกไปแล้วล่ะนะ มีคนเสียหายจากเรื่องนี้เยอะ
ไม่มีคนรัฐบาลในเกี่ยวเกี่ยวข้องเรื่องนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ถ้าต่อให้มี มีคนรัฐบาลหรือไม่มีไม่สำคัญเท่ากับว่า ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะต้องถูกดำเนินคดีอย่าง เข้มงวดนะครับแล้วก็อย่างถึงที่สุดนะ
ถ้าคุณรังสิมันต์โรมเอาข้อมูลมาให้ท่านนายกเนี่ยท่านนายก
ข้อมูลมีได้ยิ่งดีเราก็เราก็ไปขยายผลยินดีสิ
ยินดีจะโอเพนไหม
แต่ต้องมีหลักฐานนะ พูดกันลอยๆไม่ได้นะต้องมีหลักฐานต้องมีสิ่งที่เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถนำไปดำเนินคดีต่อไปได้และจริงๆผมก็อยากจะเชิญท่านรังสิมันต์มาหารือด้วยซ้ำ
อืม
นะครับเพราะว่าท่านก็เป็นคนให้เบาะแสมาตั้งแต่สมัย แม่สอดแล้วจำได้ไหม แล้วก็อย่างที่เรียนอะ ที่บอกว่าผมช้าปิดดับไฟช้าหรืออะไรช้า แต่ ไอสิ่งที่กฎหมายระบุไว้ไม่พูดถึงทันทีที่สมชสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ตัดไฟ นะครับเราก็ตัดไฟภายใน วันนั้นเลยเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามเรายังต้อง ดำเนินการตาม กฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆที่มีอยู่ไม่ช้าหรอกครับไม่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 
นี่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดภาพคุณอนุทินเต็มจอหน่อยแล้วนักข่าวบอกว่าช่วงจังหวะที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์คุณชูวิทย์อยู่ข้างหลังตลอด
ค่ะ
คอยยืนฟังอยู่ไม่ห่าง
อืม
เห็นใช่ไหมเงาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเมื่อกี้เนี่ยโผล่มาหน่อยนึงนี่นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเดี๋ยวดู คุณชูวิทย์เนี่ยมีภาพอินเสิร์ตนี่ตอนที่คุณอนุทินเดินเข้ามาในวงแถลงอ่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยท่านก็ยืนยันว่าฟันไม่เลี้ยงจริงๆถึงแม้ว่ารอบสองเนี่ยจะไม่ยอมตอบแล้วเพราะว่าบอกว่าเป็นข่าวข้อข่าวไม่จริงถูกไหม
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วนี่เห็นไหมคุณชูวิทย์อยู่ข้างๆตลอด
ใช่เดินไปส่งค่ะตอนขึ้นรถกลับ
นี่ และจริงๆเขาบอกว่าก่อนจะขึ้นรถกอดกับคุณอนุทินแล้วส่งขึ้นรถไปในฐานะนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะกลับมาตรงนี้ ถึงแม้ว่าคุณอนุทินจะบอกว่าวันนี้มันจะไม่ใช่ข่าวจริงแล้วแต่คุณชูวิทย์บอกก็มีข้อมูลที่ส่งต่อไปให้กับคุณรังสิมันต์โรมแล้ว
ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมเคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่ามันก็มีจริงๆเรื่องรายชื่อแต่มันยังไม่ได้บอกมาเป็นตัวเป็นตนนะว่ามีใครบ้างแต่ก็มีเปิดเผยออกมาบ้างแล้วจริงๆในโซเชียลเชื่อว่าหลายคนคงไปเห็นหน้าเห็นตากันมาบ้างแต่ไม่รู้ว่าเพจไหนนะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะก่อนจะไปอีกประเด็นหนึ่งพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์เบื้องต้นให้ข้อมูลเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่ากรณีเกี่ยวข้องกับเรื่องนักการเมืองไปเกี่ยวพัวพันกับไอ้เรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์สิ่งผิดกฎหมายทุนจีนสีเทาฝั่งเขมรเนี่ยสรุปมันมีไหม
พลเอกรังสีบอกว่ามีค่ะแล้วจริงๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเนี่ยรู้เรื่องด้วยคือพลเอกรังสีบอกว่าตั้งข้อสังเกตในช่วงแรกที่มีการปะทะกันกับกัมพูชานักการเมืองแล้วก็รัฐบาลหลายคนนิ่งเฉยอย่างผิดสังเกตซึ่งก็เลยมั่นใจว่ามีนักการเมืองไทยจำนวนมากที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาของกัมพูชาพอเราถามต่อว่ารู้หรือเปล่าว่ามีคนไหนบ้างที่เข้าไปเกี่ยวพลเอกรังสีก็บอกว่าโอ้ยเขารู้กันหมดแหละ คือถามว่าใครที่รู้ตำรวจสมช ปปง
อืม
คือเจ้าหน้าที่รัฐของไทยอะค่ะรู้กันหมดเพราะว่าเส้นเงินพวกนี้หลอกกันไม่ได้ที่สำคัญก็คือผู้มีอำนาจในการเมืองไทยเนี่ยแหละ กล้าลงมือจัดการกับบุคคลเหล่านี้หรือเปล่าพลเอกรังสีว่าไว้แบบนี้ค่ะ
ข้าราชการคนไหนเนี่ยที่ มีธุรกิจสีเทาร่วมกับไอ้แก๊งไอ้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งนี้ ไอ้นักธุรกิจไทยสีเทาคนไหนที่ไปร่วมนะในการทำธุรกิจกับ ไอ้เงินสกปรกพวกนี้มาจากไอ้เฉินจือเนี่ยเพราะเฉินจือนี่ถือว่าเป็นตัวใหญ่นะครับของสแกมเมอร์ทั้งหมด
ในความเห็นของท่านเนี่ยท่านมองว่ายังไงกับตอนแรกมันมีการเปิดว่าเออข่าวลือเรื่องว่าเจ็ดนักการเมืองที่เกาหลีใต้จะเปิดแต่จริงๆเกาหลีใต้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่จริงแต่คิดว่ามันมีมูลไหมครับครับกับนักการเมือง
คือเราดูจากพฤติกรรมไอ้ที่เราปะทะกับกัมพูชามาคุณสังเกตดูเลยว่า ฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่กล้าหือกล้าอือเลยกับฝ่ายกัมพูชา
อืม
นะและผมเชื่อว่ามีจำนวนมากเอาง่ายๆนะ ถ้าเฉินจือเนี่ยมันโยนเงินมาแค่หมื่นล้าน เพราะมันมีเป็นโอ้โหหลายแสนล้านคุณได้เห็นนะตามข่าวมันถูกอายัดทรัพย์เนี่ยมันโยนเข้ามาหมื่นล้านเนี่ยคุณคิดว่ามันสามารถครองสภาไทยได้เลยไหม แล้วมันสามารถจะครองครม.ไทยเลยได้ได้ไหม อันนี้น่ากลัวนะครับผมถึงบอกว่า วันนี้คนไทยเนี่ยต้องตื่นตัวแล้วก็สังเกตพฤติกรรมติดตามข่าวสาร นะครับเพราะผมเชื่อว่า ไอ้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งเนี่ยมันไม่หยุดหรอกตอนนี้เป็นข่าวเนี่ยมันก็อาจจะแบบซาซาไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมเชื่อว่ามันต้อง กลับมาอีก
ในทางการข่าวเนี่ยท่านพอทราบบ้างไหมว่านักการเมืองใครบ้างไม่ต้องพูดชื่อก็ได้แต่มีในใจไหมรู้พอรู้ไหม
โถเขารู้กันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจนะ ทางสมชทางปปงเขารู้หมดละเส้นเงินพวกนี้มันหลบกันไม่ได้หรอกแต่สำคัญว่า ผู้มีอำนาจในเมืองไทยเนี่ยกล้าลงมือจัดการกับคนพวกนี้หรือเปล่า
แปลว่าตัวท่านท่านก็พอได้เห็นรายชื่อ บ้าง
อย่าบอกว่าผมเห็นดีกว่าผมผมทราบดีกว่า ผมทราบว่ามันมีเครือข่ายอะไรบ้างนะครับมีเครือข่ายใครบ้าง
พอแอมแอมว่าใหญ่
มันแอบไม่ได้หรอกเอาแบบนี้
ยาก ยาก
วันหนึ่งนะถ้าผมได้มีโอกาสนะ
ครับ
ผมจะจัดการคนพวกนี้แบบเด็ดขาด โดยใช้กฎหมาย เพราะว่าพวกนี้ถ้าเราต่อเส้นทางการเงินเนี่ยมันถึงหมดอ่ะ แล้วมันสามารถที่จะหาเส้นทางการเงินของมันได้
คิดว่าเจ้าหน้าที่เราจะกล้า
ไม่มันอยู่ที่ผู้นำ
อ่า
ถ้าคุณมีนายกที่คุณกล้าทำนะ แล้วก็ คิดถึงบ้านเมืองก็คิดถึงประชาชนเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรขวางคุณได้หรอก นั่นโอ้โหไอ้พวกนี้คนเลวเนี่ยมันก็ครองโลกไปแล้ว
นี่คุณผู้ชมฮะประเด็นนักการเมืองไทยตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่ได้เปิดชื่ออะไรออกมาแบบที่ชัดเจนแต่เขาบอกว่ามันต้องมีแน่ๆบางส่วนบางส่วนก็บอกว่าเอ้ยไม่มีแล้วหรือเปล่าแต่เกาหลียืนยันว่าเขาไม่เปิดแต่ไม่ได้บอกว่าไม่มี
อืม ค่ะ อืม
ประเด็นนี้เดี๋ยวยังไงตามกันต่อ